แฟนของเรามีสมาชิกครอบครัวเป็น narcissist นะคะ เราจะตัดสินใจไปต่อกับแฟนคนนี้ดีหรือเปล่านะคะ อันนี้คือคำถามนะคะ ก็ต้องถามคำถามกลับไปนะคะ ว่าแล้วแฟนของเราเนี่ยเป็นด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องเช็คนะคะ ต้องเช็ค เพราะว่าบางครั้งอ่ะ เราดูคนในครอบครัวของแฟนออก แต่เราอาจจะตาบอดเมื่อมาถึงแฟนของเราเอง ก็คือเราอาจจะดูเขาไม่ออกนะคะ ลองสังเกตว่าเขามีอะไรคล้ายๆกับคนในครอบครัวเขาหรือเปล่านะคะ นี่เพื่อจะเช็คให้แน่ใจว่า เราไม่ได้กำลังจะคิดแต่งงานกับคนที่เป็น narcissist นะ ซึ่งจะบอกว่าถ้ายังอยู่ในเฟสของการ love bombing บางทีเราดูไม่ออกนะคะ เราดูไม่ออก คุณต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าทั้งหมดนี้คือการ love bombing คือการสร้างภาพ คือการสร้าง คือการทำให้เราเนี่ยเห็นสิ่งที่เป็นเปลือกนอกที่สวยงามของเขาหรือเปล่านะคะ เพราะอย่าลืมว่าคนที่เป็น narcissist เนี่ยเขามี performative empathy คือสามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจ แสดงให้ตัวเองดูเป็นคนอบอุ่น แสดงให้ตัวเองดูเป็นคนใจบุญสุนทานมีเมตตาได้ ถูกไหมคะ มี narcissist ประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า communal narcissist ด้วยซ้ำนะคะ ก็คือ narcissist ที่ชอบแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบบริจาคเงินทำบุญทำทาน เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนดีจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คือทั้งหมดนี้คือการแสดงหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างลองไปดูซีรีส์ทาง Netflix ก็ได้นะคะ ที่ชื่อว่าสะกดเหมือนคำว่า Mad Off M A D O F F นะคะ แต่ว่าอ่านว่า Made Off เป็นนามสกุลของเขา ที่เขาแบบไปโกงเงินคนหลอกเอาเงินคนมาบอกว่าไปลงทุนในกองทุนจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลย คือปล้นเงินมาดื้อๆอย่างนั้นนะเป็นแบบพันครอบครัวเลยนะคะ ไปเอาเงินของราชวงศ์อังกฤษ ไปเอาแบบมาจากมหาเศรษฐีอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเขาตอนที่ขึ้นศาลเขารู้สึกเดือดร้อนเลยเลยค่ะ สีหน้าเขาไม่มีความสำนึกผิดใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วคนเนี้ยลูกน้องเขาทุกคนก็คือเข้าใจว่าเขาคือคนที่ใจดีมากๆ เป็นคนที่แบบทำบุญตลอด ทำการแบบมีองค์กรการกุศลเป็นของตัวเอง มีมูลนิธิเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือการที่เป็น narcissist เขาต้องการจะให้โลกอะรับรู้ว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนที่ perfect เป็นคนที่มีทุกอย่างนะ ในความเป็น perfect ก็คือแง่มุมของการเป็นคนดี เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา เป็นคนช่วยเหลือคนอื่น อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดนั้นน่ะ มันเป็น มันเป็น มันเป็นการแสดงหมดเลยนะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอลองกลับมาพิจารณาดีๆนะคะ ว่าแฟนของเราไม่ได้เป็นใช่ไหมนะคะ มันไม่ใช่การแสดงใช่ไหมนะคะ อืม ทีนี้คำถามที่สอง นอกจากว่าคำถามที่หนึ่งแฟนเราเป็นด้วยไหมเนี่ยนะ สอง อ่ะ กลับไปที่คำถามที่หนึ่งแฟนเราเป็นด้วยไหม อะไรที่คุณแบบมีเซนส์ว่าแปลกๆอ่ะ ขอให้คุณไปสืบดูให้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าทุกคนเลยที่อยู่ใน narcissistic relationship แล้ววันหนึ่งมาค้นพบอ่ะ คุณจะมองย้อนกลับไป เออ มันมีอะไรแปลกๆ เช่นมันมีอะไรที่เร่งรีบ มันมีอะไรที่ดู perfect เกินไป มันมีอะไรที่แบบ love bombing ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในณตอนเนี้ยคุณอาจจะดูไม่ออก เพราะมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากเกินไปนะคะ ทีเนี้ยอันที่สอง สมมุติว่าไม่ได้เป็นแน่ๆ แฟนคุณไม่ได้เป็นแน่ๆอะแฟนคุณ เอ่อไม่ได้เป็นแต่ว่าสมาชิกครอบครัวเขาเป็น คุณก็ต้องมาคิดต่อคำถามที่สองก็คือว่าสมาชิกครอบครัวคนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเราที่เรากำลังจะสร้างขึ้นก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกของเราอ่ะเรากับแฟนเราเนี่ยเราก็จะมีลูกด้วยกันเนี่ยนะคะ บุคคลที่เราคิดว่าเขาเป็น narcissist เนี่ยนะคะเขาจะมีส่วนมาเกี่ยวข้องกับครอบครัวเราแค่ไหน จะมีอิทธิพล กับครอบครัวของเรามากแค่ไหน และที่สำคัญจะมีอิทธิพลต่อตัวแฟนของเราเนี่ยนะคะมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือคุณได้คำตอบมาความจริงคืออะไร คุณก็ต้องมาประเมินแล้วค่ะว่าคุณไหวจะรับมือ กับสมาชิกคนนี้ที่เป็น narcissist หรือเปล่านะคะ สุดท้ายแล้วมันคือ choice ของคุณค่ะ มันคือการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะอะไร เพราะผลลัพธ์ทั้งหมดก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดกับตัวคุณเช่นกัน ตลอดตั้งแต่ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่กับคนคนนี้มันก็คือตลอดชีวิตเนี่ยค่ะ ที่คุณจะต้องเลือกดิว เลือกรับมือนะคะ กับสมาชิกครอบครัวคนนี้ด้วยนะคะ ที่คุณกำลังจะแต่งงานเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขานะคะ คุณก็ต้องเข้าใจผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นเป็นพ่อหรือแม่ของแฟนเราเนี่ยนะคะ เท่ากับคุณก็กำลังจะต้องยอมรับว่าถ้าหากคุณมีลูกนะคะ คนคนนี้ก็จะเป็นปู่หรือเป็นย่าของลูกของคุณน่ะนะคะ แล้วถ้าเขามีอิทธิพลที่เยอะ ก็ ต้องคิดต่อไปว่าเด็กคนนี้จะได้รับอิทธิพลอะไรจากการมีย่าหรือปู่เป็น narcissist นะแล้วถ้าเด็กคนนี้ดันออกมาแล้วไม่ถูกใจปู่กับย่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้บ้างนะคะ ต้องคิดให้ไกลๆ มองภาพยาวๆ เห็นถึงความเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ เข้าใจว่ามันอาจจะยากนิดนึง เพราะคุณยังไม่เห็น มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องให้คุณมองภาพไกลๆ และความเป็นไปได้ต่างๆเข้าไว้นะคะ มองให้ไกลๆ มองให้กว้างๆเข้าไว้ แล้วก็ประเมินอย่างดีที่สุดจากสิ่งที่คุณมองเห็นเป็นหลักฐานณวันนี้ให้เห็นนะคะ ถ้าไม่มีหลักฐานยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ธรรมชาติว่าเขาเป็นคนยังไง ใช้เวลาอยู่กับเขาเยอะๆค่ะ พยายามเอาตัวเองเข้าไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขาเยอะๆนะคะ เพราะว่า ได้เรียนรู้ตอนนี้ยังดีกว่าที่จะไม่ได้เรียนรู้เลย แล้วไปเรียนรู้หลังจากที่แต่งเข้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้อยากให้ตัดสินใจอย่างชาญฉลาด แล้วก็อย่างมีความรู้ แล้วก็มีข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ถ้าไม่มีคุณต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นเพื่อให้คุณน่ะมีข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้ทำการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและดีที่สุดค่ะนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ อยู่ใน narcissistic relationship และไม่ว่าจะเป็นคนคนนั้นจะเป็นใคร จะเป็นคนในครอบครัวเรา จะเป็นคนที่เป็นแฟนเราหรือแต่งงานด้วย หรือคนที่ทำงาน หรือเพื่อนหรือใครก็ตามเนี่ย หรือหลายคนก็ตามเนี่ยนะคะ ก็มาเข้า Workshop กับเรานะคะ วันที่ เก้า กับ สิบ มีนาคมนะคะ ชื่อ Rise Strong นะคะ Workshop Thriving Beyond Narcissism นะคะ ก็เป็น Workshop ที่จะช่วยให้คุณดิวจัดการก้าวข้ามแล้วก็เยียวยาตัวเองจาก narcissistic relationship ทั้งหมดในชีวิตของคุณนะคะ โดยการเข้าใจการทำงานของคนที่เป็น narcissist เข้าใจการทำงานสมองของเขา ความคิดของเขา แท็กติกกลยุทธ์ต่างๆของเขา วิธีการในการเล่นเกมของเขามีอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้กฎกติกาของเกมเขา แล้วเราจะได้เล่นเกมนี้ได้อย่างถูกต้อง และเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ สอบถามเป็น Workshop เดียวที่ต้องพูดคุยกับนิดาก่อนที่จะลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะเช็คว่าคุณเหมาะกับ Workshop นี้จริงๆนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอท โค้ชนิดา นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจ choice ต่างๆในชีวิตของคุณต่อไปได้อย่างถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณค่ะ